สวัสดีสำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เมนูต้มลึงเนี่ยพี่น้อง ต้มลึงเต็มหม้อใหญ่เลย อื้อหือ อื้อหือ ลึง ลึงแต๊ๆ เป็นตากินบ่พี่น้อง ฝากคนละไลค์คนละแชร์เด้อ ติดตามให้
อยู่บ่อยู่ก็กดเงินให้กันแม่ ถามว่ามีเงินสดบ่มี
คือบ่เอาจานมาใส่ จานหลายๆ มาเลยบัง
จานหลายๆ
ต้มลึง
เป็นหยัง เก็บกินเอาฝากไว้ก็แล้วกัน
ยังอันนี้
สิไปกดมาให้อยู่
เฮ้ย นั่นไง
กำลังหอม
น้อยกินนะ มีไข่นะพี่ออนะ
นึ่งให้แน่เนาะ
นึ่ง
ทางวันวันทอดโลดซั่นว่า
ป้าละมัน
มันต้องนึ่ง
นะ
จังได๋เฮาบ่เห็นฮอดอีหยัง เฮาฮู้แต่ว่าคือปลาส้ม
มันคือปลาหยังวะนี่ ปลาสะแมดบ่
ปลาสวาย
ต้องนึ่ง
นะ เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนะพันแต่ 3,000 กว่าบาท
เอาแจ่วอันมื้อเช้านี่ใช่ป่ะ ถ้วยลาย
ตู้เย็นไหมครับ ในตู้เย็นน่ะ น้ำไหนให้เขา
ย่างไปเอาแจ่วในตู้เย็นไหมอ่ะ
กินผสมอื่น กินอื่น มา
แม่ไม่กินข้าว
ได้ทอดปลา
ได้ทอดปลา
เขาก็บ่กิน
ต้มลึง
สั่งยังก่อน จำไทยซอย
แซ่บเลย ปลาก็เลย
ปลายังเป็นสด
ปลาหนังหนาเห็นไหม
เป็นซุป
มีที่สดเทศป่ะ
ส้มปะ ส้มมีปะ
เอาคำละโต
มินๆ มันๆ
มันก็แล้วแต่ทรง
ดิน
ดิน
ดินเขาเลี้ยง ดินขาว ดินทราย
โอ้ท้องบ่พุงเว้ย
แล้วก็อ่อยกิน
ฮะ
กิน
ใช่เหรอ
อืม
เนี่ย
เอาลง
เอาดิทะล้นให้
มันจะเลื่องตัวนี้
โอ้นี่ท้องพุงนี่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 โอ้
ญาติไข่ท้องอึ่ง
อืม
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อะ
อืม
เราขึ้นมาเลยวะ
เราได้กินช่องโตหรือไข่มัน
ท้องพุง โอ้ยมันมีด้านนี้
แม่งเมา
แม่งเมาหลายใช่ไหม
นี่พอเห็นขาวๆคอมันดินนะ
ว่าแมนดอก
บ่แม่นมันเป็นมันมันตะโป
กินได้
มันเป็นมัน
น่ากินสุดที่
แข็งๆคือดินเนี่ย
กินแล้วนะ
มันยังกินได้เนาะ
ตะไหวบ่มี
มัน
อืม
กินโป่ง
เอาบ่
ให้เอาบอกว่าข่าวบอก
เอาว่าไว้กันนะไก
ดินที่มันกินได้
ครับ
อืมคักแต่ว่า ต้มอึ่ง
ต้มลึงต้องเอาให้เลือดอื่น
จัดได้มันสิมาบ่ทันไรเปล่า
อืม
บ่ทันเอาส่งไปตัดบ่เฮาอะ
ตัดเองหมดแล้ว
เอาไปตัดออกคาต่อไป
โอ้ยเบิ่งใน YouTube มันก็ตัดเนาะ
บ่มั่นใจมันฝีมือเจ้าของ
ปาดลอกเขาข้างในก็นี่ครับ
ตัดของเก่าก็นอนแล้วก็จงสนไว้ แล้วก็ยิบประกบกัน
ไปเบิ่งอยู่มันจังหลายแห่งเนาะอยู่ มันจะมีเป็นหมองไทยหมองมัน พยายามพารากอน
มันที่จ้างเขาเห็ดก็แม่งบ่ละเอียดเขาเห็ดเองครับ เห็ดเอง
โอ้มากก็คัดเอาเนาะ
ตอนเขาหาเกิบ
ได้มันจะได้สี
กูแดดเขาไปเบิดกูหมอง
บนผสมกระท่องมันได้
ได้ครับผม
ว่าจ้าน
ไม่โดด
ว่ามึงไหน
ราคา30 บาท
อะไรนะครับเบิ่งดูราคาดู
อืมอืมเด้ง
นี่
มาเร็วมาเร็ว
นี่
ขับไปเอาบินคุณนาทีมาให้แน่
เข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
คุณนาที
ไปเลย
เข้าบ้านเร็ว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 
ไปเอาบินมาพอดีเลย
ใส่เจลอย ตัวแดนน่ะ
กับน้องคนนั้นนะคะแต่
สียังขาวดำบ่
เดี๋ยวโอนมาให้นะคะค่ะ
มันไม่ผูหมักจอแดงเนี่ยเขาขายอยู่คู่ละ3,000
ขึ้นเดี๋ยวครับผม
3,000
เขาขายก็มีมา
มันแท้ดอก
แท้มือสอง
ผูหมักจอแดนจอแดน
ว่าเปลี่ยนมันขายขึ้นเถอะอยู่